กราบสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาป้อนคะแนนของคุณ ป้อนคะแนนเอ่อ ของคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาให้คุณยายนะคะ นี่คือคะแนนของคุณยายนะคะ เมื่อคืนนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ แม่ขวัญก็ป้อนให้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญขานะคะ แม่ขวัญก็ป้อนให้แล้วนะคะ คุณยายตะวันนะคะ นี่ วัยหกสิบปีนะคะ ทานมีมี ทั้งหญ้ามีทั้งต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ หวานๆนะคะ ให้คุณยายทานแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณยายของเรานะคะ ก็ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คุณยายนะคะ แล้วก็กินคำใหญ่มากเลยนะคะ คุณยายของเรานะคะ กินผลไม้คำใหญ่คำโตมากเลยนะคะ นี่ ดูนะคะ ดูนะคะ พี่ๆแม่ค่ะโอ้โห คุณยายยัดเข้าไปได้ไหมนั่นโอ้โห กินคำใหญ่มากแล้วก็ยัดเข้าไป ได้หมดเลยนะคะ ไม่มีหล่นแม้แต่ลูกเดียวเลยนะคะ คุณยายตะวันของเรานะคะ สุดยอดเลยนะคะ ยาย กินคำใหญ่มากเลยนะยายนะ ระวังติดคอนะยาย ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวนะ กินคำใหญ่คำโตมากเลยนะคะ คุณยายของเรานะคะ สงสัยกลัวโดนแย่งนะ สงสัยกลัวโดนแย่งนะคุณยายของเรานะคะ ไม่มีใครแย่งนะคะ คุณยายขานะคะ กินคำใหญ่มากเลยนะคะ คุณยายของเรา ขอบพระคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์เลยนะคะจากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะกันมาเมตตาคุณยายๆนะคะ สองเชือกนะคะ ของแม่ขวัญนะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะทำการงานใดอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทำการงานใดอยู่ธุรกิจใดอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้ก็อากาศอึมครึมนะคะ วันนี้นะคะ น่าจะฝนตกทั้งวันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดูจากบรรยากาศนะคะ ข้างบนนะคะนู่นนะคะ วันนี้นะคะฝนน่าจะตกทั้งวันแน่ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศเยือกเย็นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมอกควันนะคะ วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันแน่ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณยายของเรา กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะคำใหญ่มาก ดูนะคะ ดูนะคะ คุณดูวิธีคุณยายยัดเข้าไปนะคะ ดูวิธีคุณยายยัดด้วยเข้าปากนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ กำลังเคี้ยวกำลังเคี้ยวกำลังบดนะคะ กำลังเคี้ยวกำลังบดนะคะ อ่ามโอ้โหเข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปแล้วไม่มีหล่นเลยนะคะ ไม่มีหล่นแม้แต่ลูกเดียวเลยนะคะกินอย่างอร่อยอร่อยมากเลยนะคะคุณยายของเรานะคะ นี่ <laughs> สุดยอดเลยนะคะคุณยายสุดยอดเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านทุกคะแนนทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ทุกแชร์นะคะทุกกำลังใจนะคะที่มีให้คุณยายช้างสองเชือกนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ